เปิดตำนานตะกรุดสมเด็จพระนเรศวร เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะโดยเฉพาะตัวเนื้อหาของหัวเรื่องที่เราเกริ่นนำไปนะครับ เนื่องจากช่องของเราได้รับคอมเมนต์จากคุณสุพัฒน์สุทธิประภาแฟนช่องรายการเสนอมาว่าให้เสนอเกี่ยวกับเรื่องของพุทธคุณของตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรว่าเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็มีท่านหนึ่งก็โอ้เขียนคอมเมนต์มายาวเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของตะกรุดสำหรับพระมหากษัตริย์ใส่นะครับโดยเฉพาะสมเด็จพระนเรศวรกับพระเจ้าตากสินนะก็คือชื่อคุณเจ้าชายฮาเลมนะโอ้ผมเห็นชื่อแล้วผมตกใจเลยนะครับ ก็พยายามที่จะนำเสนอเรื่องของตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรก่อนนะเพื่อให้ทราบที่มาที่ไปโดยเฉพาะเรื่องของ background นะเรื่องของบริบทสังคมสมัยก่อนว่าเอ้ยทำไมมันมีชื่อตะกรุดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในตำราเลขยันต์เนาะ อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับชื่อตะกรุดที่เรากล่าวถึงเนี่ยก็คือตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรนะในตำราสมุดไทยขาวสมุดไทยดำที่เจอหรือตำราเก่าๆนะหรือตำราที่พิมพ์ขายในตำราของอาจารย์เทพสาริกบุตรนะในจตุตบันนะแล้วก็ตำราของอาจารย์อุรคินนะครับก็มีการเขียนและบันทึกตำราตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรเอาไว้นะชื่อว่าตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรนะทีนี้มาวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยท่านเป็นบูรพกษัตริย์ในสมัยอยุธยาซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบเก้าแล้วในช่วงในรัชสมัยของท่านเนี่ยเป็นรัชสมัยที่มีการทำสงครามเยอะอย่างที่เรารู้ว่าเราตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศเพื่อนบ้านเนาะในสมัยที่ท่านเนี่ยมีชีวิตอยู่นะในสมัยนั้นเนี่ยก็มีแต่การรบพุ่งนะมีแต่การรบเพื่อให้ได้เอกราชนะครับมีแต่การรบพุ่งเพื่อขยายอาณาเขตดินแดนต่างๆเนี่ย ชีวิตของท่านเนี่ยก็คือจะจะอยู่กับเรื่องของสงครามตลอดเลยดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความสามารถหรือว่าในการรณรงค์สงครามของท่านเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ของคนในยุคนั้นจนปรากฏชื่อเสียงมาจนถึงคนในยุคนี้นะฮะในตำราเขากล่าวว่าตะกรุดชุดเนี้ยเป็นตะกรุดของสมเด็จพระนเรศวรแต่ว่ามีแต่การเขียนตามกันมาว่าผู้ที่ทำเนี่ยชื่อพระครูเทพมงคลเป็นผู้ที่ลงตะกรุดชุดนี้ในครั้งที่พระองค์เนี่ยทรงทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชจนได้ชัยมาบนหลังช้างเนาะมันบันทึกตามกันมาแบบนี้แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยเราไม่รู้ว่าผมเกิดไม่ทันนะแล้วก็หาหลักฐานอื่นๆที่ประกอบค่อนข้างยากเอาเป็นว่าตะกรุดที่มีชื่อนะฮะโดยเฉพาะตะกรุดพระนเรศวรเนี่ยมีชื่อไม่ใช่แค่ตะกรุดชุดนี้อย่างเดียวนะตะกรุดชุดอื่นก็มีชื่อลักษณะเดียวกันที่นำพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะเชิดชูว่าตะกรุดชุดนี้เป็นตะกรุดที่มีประสบการณ์ที่ทำให้มีชัยในการสงครามแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมอบให้กับแม่ทัพในกองแล้วก็พระมหากษัตริย์ที่เป็นแม่ทัพในกองเนี่ยที่ต้องไปผจญกับความเสี่ยงต่างๆในการทำศึกสงครามในสมัยก่อนได้มีการอาราธนาใช้เคียนเอวหรือสะพายแร่งไปนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในตอนนี้เนี่ยผมจะสาธิตยันที่ชื่อว่าตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยด้านหน้าให้ชมก่อนแล้วก็ตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาอธิบายยันด้านหลังอีกนะครับเนื่องจากองค์ประกอบของยันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะมีการสาธิตการเขียนยันนี้อย่างไรบ้างก่อนที่จะเข้าไปสู่การสาธิตการเขียนยันสมเด็จพระนเรศวรก็จะรบกวนแฟนเพจแล้วก็แฟนช่องแฟนรายการแฟน TikTok ทั้งหลายนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผู้จัดทำนะครับแล้วก็ใครต้องการเป็นสปอนเซอร์นะครับติดต่อได้ที่เพจเราได้เลยครับผม เริ่มต้นนะครับยันนี้เป็นยันด้านหน้าเนาะยันด้านหน้าเนี่ยมันจะยากนิดนึงสำหรับยันนี้คือยันเขาจะไม่สมมาตรนะฮะก็คือว่าด้านกว้างเนี่ยเขาก็จะเป็นกี่เซนก็ตามนะครับแต่ว่าด้านขวางเนี่ยก็จะมากกว่าประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนมันก็จะค่อนข้างไม่สมมาตรเนาะแต่บางที่ก็วาดให้สมมาตรก็มีนะแล้วแต่ว่าใครที่จะถนัดนะผมก็จะวาดโครงไว้ด้านในสุดก็จะเป็นยันสิบหกพระองค์แต่ว่ายากอีกก็คือว่าต้องต้องเขียนเป็นสายลกนะข้างในอ่ะแล้วก็ด้านนอกเป็นยันบารมีสามสิบทัศโดยรอบเลยอิติปรมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิสมุตปโตอิติปิโสจเตนะโมเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงอ่าวันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้เขียนกระดกไปกระดกมานะผมอาจจะต้องหมุนตามยันนะครับแล้วก็ด้านนอกชั้นที่สามนะผมเลือกชั้นที่สามก็จะลงด้วยนวหรคุณก็คืออัสสังวิสโรปุสะภูพะนะครับอันนี้ง่ายนะครับลงทั้งสี่ด้านเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ชั้นที่สี่ก็จะลงด้วยคาถาพุทธสังมินะครับพุทธสังมิก็เป็นคาถายอดศิลป์บางที่เนี่ยบอกว่าพุทธสังมิบางที่ก็บอกพุทธังสังมิมันแล้วแต่ที่นะแต่ให้รู้ว่ามันคือหัวใจยอดศิลป์นะมาจากพุทธังสรณังคัจฉามิเนาะแล้วก็ด้านนอกสุดเป็นหน้าปัทมังหมดเลยนะใครที่ฝึกซ้อมเรื่องของการเขียนณปัทมังตัวต้นไปแล้วเนี่ยก็จะได้มาใช้อีกสี่อักขระด้วยกันนะก็ด้านบนสุดก็จะเป็นองค์พระนะครับแล้วก็ที่องค์พระเนี่ยก็จะมีคาถาจิปิเสขิอันนี้เป็นคาถาปฏิสังขายโยแล้วก็แต่ละมุมจะมีการกลึงนะมีการกลึงสี่มุมเนี่ยเขาจะมีคาถาธาตุกรณีนะครับธาตุกรณีจากภาคกษะแล้วก็เดินธาตุสลับตำแหน่งนะแล้วก็นอกสุดเนี่ยผมตีนะครับผมตีให้เห็นเป็นขอบนะเพื่อความสวยงามก็คือว่าเราจะลงด้วยคาถาแปดทิศนะครับอิรชาคตรสานะ ติหังจโตโรเทียงปีสัมโรปุสะพุโสมนากริธาโทพระพระพระสัมสามสาวิเทพะพระพุทธปันทูคำวะคะแล้วก็วาโทโนอมวาอวิสุนุสานุตินะเราเคยเคยคุ้นกันแล้วล่ะบทพวกนี้นะแต่ว่าความยากคือทำให้มันสวยงามนะมันสมดุลนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจกับสมดุลของผมนะแต่ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มลงให้เห็นนะครับแล้วก็จะสรุปนะผมจะลงให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะสรุปทีละอักขระเนาะ ด้านในสุดนะครับเราจะลงก็คือนะ ลงผ้าจะลงยากนิดนึงนะครับ นะมะ นะ อะ อืม อืม อ่ามีสมาธิมากนะฮะ พินทุผ้าผมพินทุไปแล้วเนาะผมก็จะไม่ทวนเนาะพินทุดินสอผมจะพินทุไปแล้วนะ นอ ก นะ กะ นะครับ กอ อ นอ อะ อืม อ่ะสุดท้ายนะ อะ กะ อัง อันนี้คือสาธิตให้ดูนะแล้วก็ในใจเราก็จะภาวนา ภาวนาสูตรนะ นะกาโรเดี๋ยวมันเกิดเป็นนะนี้ไม่ต้องบอกเนาะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะ ภาวนานะยันตังสันตังวิคังเคเลนะครับก็นี่นะครับ ลากนะครับต้องมีสมาธิมากนะเนี่ยหลุดไปก็ต้องสนธิยันตังสันตังวิคังเคเลนะ อ่า อ่า ยันสายลกนะครับนี่ก็เป็นสายลกของพระพุทธเจ้านะยัน นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ชุดแรกนะครับชุดสองนะ อันนี้ก็ทวนสมบูรณ์ดีเนาะอาจจะไม่ชัดไปบ้างนะครับอ่านะครับผมก็เนื่องจากที่สองมันบางเนาะผมก็พยายามมาย้ำเส้นนะก็สนที่ภาวนาด้วยสนที่ยันตังสันตังวิเคเพื่อความสวยงามนะ ถ้าไม่ทำโค้งไว้ก่อนนะจะลากยากนะครับตัวนี้ ตำรับวัดเกาะหงนะหลวงพ่อบุญชู ใช้นะแล้วก็ท่านก็ภูมิใจมากนะเพราะว่าสมัยก่อนลากยันนี่มันลากยากนะเดี๋ยวจะเขียนยันบารมีสามสิบทัศรอบต่อมานะครับลงเลยนะครับ มันจะมีสี่บาทพอดีคาถาเนี่ยก็ อิ ติ ปา ระ มิต ตา ติง สา อ่าโอเคจะใหญ่ๆนิดนึงต่อมา อิติ สัพ พัน ยู มา คะ ตา อิ ติ โพ ทิ มะ นุป ปัด โต อืม อิติปิโสจะเตนะโมนะครับ อิ ติ ปิ โส จะ เต นะ โม ค่อนข้างเขียนยากพอสมควรเลยนะเดี๋ยวเขาจะกลับไปมุมเดิมก่อนนะครับไปมุมเดิมนะ รอบต่อมาไม่ยากแล้วลงเหมือนกันลงอสังวิโสภูสาวแต่เผื่อที่หน่อยนะเมื่อกี้ผมก็ลงบารมีสามสิบทัศน์เนี่ยค่อนข้างใหญ่พอควรเลยนะแล้วก็พยายามบีบนะ ให้มันพอนะไม่ต้องเขียนใหญ่มากนะเรารู้แค่ลงอักขระพออะ สัง วิ สุ โลจะอยู่ตรงกลาง ปุ สะ พุนะ พระ ก็ลงเหมือนกัน อะสังวิสุโลปุสะพุพระจะเห็นว่าการเขียนแผ่นยันผืนหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะครับอ่ะเหมือนกันนี่ก็จะแคบกว่าเขาหน่อยนะครับก็อะสัง วิสุโลปุ สะพุอะ อะ สัง วิ สุ โล ปุ สะ พุ พระ นะ นี่หัวใจนวหรคุณนะครับรอบต่อมานะเริ่มไม่ยากแล้วนะพุทธสังมินะครับอ่าพุทธกาโลโหติสัมโภจงมาเกิดเป็นพุทธนะ ทะ สัง มิ อ่า อืม นี่ก็ลงพุทธสังมิเหมือนกันนะ พุทธ กาโลโหติสัมโภทะ สัง มิ พุทธสังมิ อ่ะเหมือนกันครับพุทธสังมิยอดศิลป์นะครับอ่า อันนี้โดยรอบแล้วเนาะเราก็ตรวจทานเพื่อความมั่นใจก่อนนะบนยอดสุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะเขาใช้ปัทมังนะอ่า ปัทมัง พินทุกังชาตัง ทุตยังทันทะเมวจะตตยังเพทะกันเจวะจตุถังอังกุสัพพวังปัญจมังศิรสังชาตังนะกโรโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นนะก็มีเสกนะครับนารานารังหิตังเนวังนารังเทวหิตุชังนารังกามะปรินามามิสุขิตังชินัง ตรีนิกตวานะกรังปัญจสมังตรีนิกตวานะนะกรังปัญจสมังตรีนิกตวานะนะกรังปัญจสมังจงมาเกิดเป็นนะปัทมังนะเขียนแบบนี้นะครับนั่นผมก็จะเรียกสูตรในใจแล้วนะครับ เหมือนกันทุกด้านเลยนะ นะครับก็ครบถ้วนทุกด้านแล้วนะทีนี้เนี่ยมันก็มีอักขระประกอบจะมีเนี่ยจะพระกษะ จะพระกษะนี่คือหัวใจธาตุกรณีนะครับก็ไปใช้ในกลึงยันทั้งหมดนะ จะ กาโรโหติสมุเกิดเป็นจะ พระกาโรโหติสมุจงเกิดเป็นพระ กะกาโรโหติสมุจงเกิดเป็นกะสะกาโรโหติสมุจงเกิดกะ อ่านี่คร่าวๆเนาะ พระกาโรโหติสมุจงเกิดเป็นพระกะกาโรโหติสมุจงเกิดเป็นกะ สะกาโรโหติสมุจงเกิดเป็นสะจะกาโรโหติสมุจงเกิดเป็นจะ นี่ก็เหมือนกัน กะกาโรโหติสมุจงเป็นเกิดเป็นกะสะกาโรโหติสมุจงเกิดเป็นสะ จะกาโรโหเกิดเป็นจะพระกาโรโหติสมุจงเกิดเป็นพระ อ่ะนี่คือสะกาโรเกิด เป็นสะจะกาโรเกิดเป็นจะพระกาโรโหติสมุจง เขาต้องทำการกลึงมุมนะถ้าเกิดเรายังจำได้อยู่นะครับ จตุยันตังสันตังวิกึงคะเลพมภักษะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุยันตังสันตังพมภักษะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลนะกลึงยันด้วยจตุยันตังสันตังวิกึงคะเลพมภักษะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเล พมภักษะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลนะอย่าลืมเหมือนกันนี่เรายังนับเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะนะครับมันจะเป็นคางหมูก็ตามเนาะ กลึงให้หมดนะฮะกลึงให้หมดทุกมุมนะ กลึงให้หมดทุกมุมกลึงให้หมดทุกมุมจริงมันต้องกลึงเป็นลำดับนะแต่ผมก็ให้เห็นนะเพื่อประหยัดเวลาให้เราดูด้วยนะ อ่าก็ครบถ้วนแล้วนะสำหรับตัวยันนะครับอีกอักขระหนึ่งที่ต้องลงจะเป็นยันและเป็นอักขระที่เหลืออยู่นะฮะก็คือเป็นองค์พระแล้วก็มุมต่างๆจะลงอุองค์การศีสะพุทธวิชาปณชัยเต อังคะพุทธาวิชาปณชัยเตปาทะพุทธาวิชาปณชัยเต อ่าเราลงให้ครบเลยนะครับ ใช้สูตรเมื่อสักครู่นั่นแหละ อืม อืม บางครั้งนะครับการลง แล้วมันไม่ได้เป็นระเบียบเป๊ะๆนะฮะหรือหรือเป็นกรอบมากเกินไปก็เป็นศิลปะแบบหนึ่งนะ อย่างผมชอบดูผ้ายันนะของครูอาจารย์รุ่นเก่าๆนะ ถึงมันจะไม่ตรงเป๊ะเหมือนยันนะมันก็มันมีเอกลักษณ์ของท่านนะฮะมันสวยงาม สามารถดูเป็นเอกลักษณ์ได้นะ อ่ะนี่ลงหัวใจปฏิสังขายโยนะครับ ลงด้วยอะไรก่อนอ่าหัวใจปฏิสังขายโยต้องลงด้วยจิก่อนนะครับ จิกาโรติสมุตินี่ครับเปิดมันเป็นจิ แล้วก็ลงปิ อืม ปิ ปินทปาทังนะครับบิณฑบาตนั่นแหละสี อืม อืมแล้วก็คิกิลาเนนะครับ อ่ะนะครับ นะจิปิเสกิเสนาสนะคิลาเนอ่ะครบนะครับครบถ้วนหมดเลยนะเกือบจะครบแล้วทีนี้มาลงองค์การแล้วก็รอบๆนะฮะ ลงอุก่อน อุกาโรโหติสมุติเป็นอุนะครับ นะ อุณาโรมาปนะชัยเตสังวิสโรปุสะภุพะ สัทธุโนพุทโธอ่ะนี่เป็นอุนะครับ อุผมก็จะลากยาวหน่อย พวกนี้มาจากปัทมังหมดนะ อุองค์การก็มาจากคัมภีร์มหาราชนะ พวกอุพวกนี้ก็จะมาจากปัทมังวรรคแรกเลยนะฮะก่อนที่จะลบองค์พระเป็นอุนะลบอุเป็น สุนิพพานนะครับอ้าวนี่นะครับ อันนี้คือก็จะเป็นอุต่างๆนะยังมีอุองค์การลงจุดไหนบ้างหนึ่ง สอง สามอ่ะองค์การต้องลงตรงมุมนี้นะ อังการเสวราชิโนนะไม่มีเขียนในตำรานะเราต้องรู้เองนะตีอัครานิ ชาตานิอุณอารมมาวิชาปนะชาเตอสังวิสโรปุสะโหสโนพุทโธนะ ก็ลงแบบนี้ไปเลยนะ กาลเสวราชิโนตีอัครานิ ชาตานิอุณาโรมาวิชาปนะชาเตอสังวิสโรปุสะภุปสะโธนะเหมือนกันนะขอเรียกสูตรในใจนะ อืมนะครับ บทเสอุ อังการิติโกอายังทัชชังเวยาอังการพุสตังอารายังสพุทธนังพุทธรัตนกรันทนังอุรวรุมังศิราพุทโธรังสีปภัสราปปาอุตมาทิพรัตนามาอุอธิกุมลังตีเทวังมหาสตาอุอามามะมตาอุอาสวามหามตังมาอุโรโปเกยังอังการเสวราติเอคริชาตนิอุรุณาอุณารุมาปนะชาเทนะโมนัสโนพุทโธนะอ่านี่ก็เป็นเรียกสูตรอุนะไม่มีเขียนในตำรานะฮะเขาบอกให้เรียกด้วยตัวเองคำว่าเรียกด้วยตัวเองนั่นคือคุณต้องรู้ว่าไอตัวเองของเขาเนี่ยมันมาจากที่ไหนแล้วก็ใช้สูตรในการเรียกนะฮะต่อมาขาดไม่ได้เลยก็คือว่าจะจบแล้วนะจะจบแล้วนะก็คือเป็นยันที่เรียกว่ายันแปดทิศนะฮะยันแปดทิศนะแปดทิศเนี่ยก็เริ่มจากอิรัชชาคตารัสสานะครับตรงนี้นะฮะ ด้านนี้นะผมอาจจะเขียนหางอุยาวไปหน่อยผมก็เว้นช่วงไว้นะคือหางอุไม่ต้องยาวขนาดนี้นะแต่เราวาดตามความถนัดตามทางสมาธิจิตของเราให้เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเนาะ ฟอร์มก็จะเว้นไว้นิดหนึ่งนะ อิ ระ ชา คะ ตะ ระสา ติหังจโตโรทินัง นะมันก็จะเป็นเหมือนกับข้าวหลามตัดนะครับอันนี้ก็ปิสัมละโรปูสะพุทธนะครับ โสมนะกริฏฐาโทนะครับโส อืมนะ อันนี้เราก็ต่อเลยนะครับ พระนะครับพระสัมสัมวิสเทพะนะ พระสัมสัม วิส เทพะ ต่อด้วยอะไร จำได้ไหม คพุทธปันทูธรรมวคะอ่าคพุทธปันทูธรรมวคะอ้าวเอามาทางนี้หน่อยหนึ่งคะ พุทธ ปัน ทู ธรรม วะ ธรรม นะครับ อ้าวพระพุทธปันทูธรรมวคะ อันนี้สำคัญเลยนะตวาดฟ้าป่าหิมพานต์นะครับ วาโทโนอะมะมะวา วา โท โน อะ มะมะวา อืมอวิสุนุสานุตินะครับอะ วิ สุ นุ สา นุ ติ อืม ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะโอ้โหจะมีใครอยากได้มั่งไหมเนี่ยแผ่นนี้นะครับสำหรับพยัญนะเห็นไหมฮะว่ามันไม่ได้ง่ายนะการเขียนพยัญมือไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆก็จะใช้สะดึงกลึงเลยนะฮะให้ตึงเป๊ะเลยนะ มันก็จะตึงมากเลยนะเราก็จะพยายามทำให้ให้สวยงามแต่ว่าจริงๆแล้วยันเนี่ยนะครับก็ใช้ลงตัวตะกรุดนะแต่ผมต้องการให้ให้ดูนะครับในการลงผ้าด้วยว่าเออนะลงผ้าลงประเจียดลงอะไรที่เขาว่ากันนะสมัยก่อนนะลงมันไม่ใช่ผ้าลักษณะนี้ด้วยมันเขียนยากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็คิดว่าพอเป็นความรู้นะสำหรับตอนนี้นะครับตอนหน้าเนี่ยยันหลังนะครับเดี๋ยวจะนำมาให้ดูว่ายันหลังเนี่ยที่ประทับข้างหลังจะเป็นอย่างไรบางคนรู้แล้วนะเก็บไว้ก่อนนะคนที่เขายังไม่รู้นะอาจจะต้องตั้งตารอนิดนึงนะครับแล้วก็จะให้ดูด้วยนะครับตะกรุดนี้มันพิเศษคือมันมีการฟันตะกรุดด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างลักษณะการฟันเชือกนะครับให้ดูว่าเออมันมีความซับซ้อนแค่ไหนนะครับก็ถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรอติดตามชมนะครับตอนต่อไปของตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรครับขอบคุณครับ